สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมสินค้ามือสองนะครับ มีสินค้าเข้านะครับ ก็ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ โทรสอบถามรายละเอียดได้ในหน้าที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 และ 0874217464 ครับ ครับวันนี้ตรงกับวันที่ 28 นะครับ เดือน กรกฎาคม 2566 ครับ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับของประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ สำหรับท่านที่อยากได้สินค้ามือสองราคาบ้านๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เชิญครับ ครับ วันนี้ก็มาชมนะครับ ดอก นะครับ เป็นตู้เสียงกลางนะครับ ดอก Artec นะครับ Artec Audio นะครับ 12 นิ้วนะครับ ดอก Artec Audio นะครับ อันนี้ก็ดอก ER แล้วก็ดอก Nanova นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็พามาชมนี่ Challenger 650 ใหม่มากนะครับ สภาพนี่ ปานมือหนึ่งครับ โอ้โหเหนียวนึบ นะครับ ดูนะครับ ใหม่ วันนี้ ก็มือหนึ่งเลยนะครับ นี่มือหนึ่งนะครับ ดูนะครับ พาชมนะครับ โอ้โห มีอยู่6ดอกครับ เซตนี้นะครับ 2,900 บาทนะครับ ใหม่มากครับ นะครับ ก็มาชมนะครับ ดู FA นะครับ FA 4 Channel นะครับ นี่นะครับ FA รุ่นนี้เลยนะครับ D4XT นะครับ ตัวนี้นะครับ D4XT ดูนะครับ สินค้ามือสองนะครับ ดูนะครับ Power Amp 4 Channel มีเยอะมากนะครับ ตัวนี้เป็นของมือสองนะครับ รุ่นTDK นะครับ TM นะครับ 8004 นะครับ ตัวนี้ 4 Channel นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ แล้วก็ดอกพวก คันนี้นะครับชนะเลิศ ยังเข้ามาเบิ้งก่อนก็ได้มาเบิ้งรถ มาเบิ้งมาเบิ้ง ถ้าอยากได้หยังเอามาเบิ้งรอเบิ้งเอา สินค้ามือสองเข้ามาใหม่ๆพี่เยอะแยะ หลาย นะครับ วาเทคแล้วก็เครื่องปั่นไฟนะครับ ดูนะครับ เยอะนะครับสินค้าช่วงนี้เข้ามาเยอะหน่อยนะครับ ก็ พอได้ท่านได้เลือกนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ เบิ้งเอา <coughs> นี่ครับลูกค้า ซ่อมเรียบร้อย สวยปะ
เออ
นะครับ อยู่บ้านไหน
อยู่ดอนจานน้องแค้นครับ
เอาบ้านหนองแค้นคุ้มไหน
หมู่3ครับ
หมู่สามหมอคุ้มใต้วัด300มีอยู่ ครับ ก็สินค้ามือสองนะครับมีเยอะนะครับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับร้านพิเนตร ออดิโอนะครับวันนี้นะครับเช้าวันที่28นะครับ ดอกสวยๆนะครับ ตู้ก็สวยนะครับตู้ N Audio นะครับ เป็นตู้เทอร์โบเล็กนะครับเทอร์โบเล็กนะครับชุดนี้นะครับ มีอยู่6ใบครับตัวนี้รุ่นนี้นะครับราคาไม่แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ จัดไปนะครับในช่วงวันนี้นะครับ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทสภาพสวยๆนะครับเทอร์โบเล็กนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ โทรสอบถามหรือว่าจะตู้มอนิเตอร์นะครับเป็น N Audio นะครับ ใบละ 1,000 บาทนะครับ ใบละ 1,000 บาทเอามา เลือกดูได้นะครับแล้วตู้ Not Sound ก็มีนะครับ ตู้ Not Sound นะครับเป็น2คูณ2คูณ1นะครับ ตู้แบบนี้ตู้เมเจอร์ก็มีนะครับเมเจอร์แท้นะครับมีอยู่3ใบนะครับ นะครับ ท่านที่สนใจตัวไหนนะครับชิ้นไหนนะครับแวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับช่วงนี้จะมีสินค้าเข้ามาเยอะหน่อยนะครับ พาเดินชมก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เช้านี้นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับดอกอินทนนท์นะครับ นะครับสนใจก็ แวะหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ Challenger 650 นะครับ มาเลือกดูได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับสนใจโทรเลยนะครับ095 224 6497 และก็087 421 7464 นะครับตู้มือสองมีนะครับมีเยอะนะครับ อยู่ข้างนอกด้านนอกก็มีนะครับตอนนี้อยู่ด้านในนะครับอยู่โกดังนอกนะครับ สนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ095 224 6497 นะครับนี่ตู้ เป็น แผ่นดินไหวนะครับตัวนี้นะแผ่นดินไหวนะครับ สนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตู้เบิ้ลก็มีนะครับ ตู้เบิ้ล ดอก นะครับตู้เบิ้ลเป็นเทอร์โบ เป็นออดิโอนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สนใจก็โทรเลยนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอมาเลือกชมได้นะครับ นี่ครับตู้น็อตนะครับตู้น็อต อย่างนี้นะครับ และมาเลือกได้นะครับ ยกซอยกันแม่มันสิไล่ ยกด้านหลังมา เห็นว่าห้าออกมา ว่ามันขาด สภาพสวยๆครับ NPEC 2002 แล้วก็ 4008 ครับ ใหม่มากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ